กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ช่อง พี หนึ่งสองห้าศูนย์กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่เกม Happy คนเลี้ยงหมู Mobile นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมผมก็จะมาหยิบหัวข้อที่ไม่ควรพลาดก่อนเปิดเกมจริงนั่นเองนะครับผมก็จะมีทั้งหมด ห้า หัวข้อนะครับ ที่เรานำมาฝากเพื่อนๆครับ มีก็ตอนไลฟ์สดก็มีคนมาขอนะครับว่าทำคลิปให้ดูหน่อยนะครับสำหรับวิธีในการเล่นของ Happy คนเลี้ยงหมูนะครับ ว่าต่างๆเนี่ยอะไรที่ไม่ควรพลาดบ้างนะครับ ก็มีทั้งหมด ห้า หัวข้อที่ผมเลือกมานะครับ แต่มันอาจจะมีระบบลึกมากกว่านั้นนะครับ เรื่องของการแบบต่อสู้กับ dungeon แล้วก็มีการแบบ พี พี ด้วย อันนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวรอเปิดจริงแล้วก็มีอะไรให้มันดูแบบชัดเจนมากกว่านี้นะ เพราะว่าผมยังรู้สึกว่าเรื่องของ skill ต่างๆเนี่ยผมยังไม่ค่อยรู้มาก เดี๋ยวค่อยไปศึกษาตอนเปิดจริง หรือไม่ก็เดี๋ยวดูหาข้อมูลในเกมณตอนนี้ก่อนว่ามันมี skill แต่ละ skill ทุกตัวเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ว่าตัวไหนดีหรือไม่ดีเนี่ยผมยังลงลึกไม่ได้นั่นเองนะครับอ่ะมาหัวข้อที่หัวข้อแรกเลยแล้วกันนะครับผมก็คือหัวข้อแรกคือเมื่อเราผสมหมูแล้วเนี่ยน้องหมูจะเกิดใหม่ หากไม่ถูกใจเนี่ยไม่ควรกดขายทันทีนะครับผมเพราะควรให้อาหารและอาบน้ำก่อนนะครับ อย่างเช่นหมูตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นหมูเกิดใหม่นั่นเองนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นเลเวลของอ่าคอกผมไหมก็คือเลเวลสามนั่นเองนะครับอ่าที่เห็นเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณ แปดสิบ อี พี มั้งถ้าผมถ้าผมมองไม่เห็นไอ้ผมขออภัย ผมมองไม่ค่อยชัดมากนะ อันนี้น่าจะ แปดสิบ หรือเปล่านี้ไม่แน่ใจอ่ะอย่างเช่นหมูเกิดใหม่เงี้ยให้เรากดให้อาหารก่อนเลยครับกดให้อาหารปุ๊บเนี่ย อี พี มันจะขึ้นมาเยอะมากนะครับ ทุกครั้งที่ทุกคนเนี่ยผสมหมูนะครับ ให้อาหารตัวเด็กก่อนแล้วก็อาบน้ำให้กับหมูตัวเด็กไปด้วยนะครับ แล้วก็ขายนะครับ ถ้าเราไม่ถูกใจให้เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆก็ถ้าไม่ถูกใจตัวนี้สมมุติเราก็ให้อาหารอาบน้ำแล้วก็ขายครับ ประมาณนี้ทำไมถึงต้องให้ในการทำแบบนี้ก็เนื่องจากที่เราต้องเก็บความสำเร็จไปด้วยนะครับเนี่ยเมื่อเราเลเวลสองเนี่ยเราก็จะได้ปลดล็อกพวกอ่า diamond นะครับ แล้วก็เงิน แล้วก็มียาเร่งโตแล้วก็ยาเร่งคลอดนะครับ แล้วก็มีใบสำหรับการเพิ่มเลเวลหมูด้วยนะครับ ตัวสำคัญที่สุดในนี้ก็จะเป็นพวกเงินนะครับ ที่ได้ต่อครั้งเนี่ยห้าหมื่นเลยนะ แล้วก็ diamond เนี่ยสองร้อยเลยนะ แล้วก็มีเรื่องของการอ่าไอขวดนะครับเร่งเร่งคลอดนั่นเองนะครับ ตัวนี้สำคัญอย่างมาก เพราะเนื่องจากไอตัวเร่งคลอดเนี่ยแพงมากเพื่อนๆ ถ้าเปิดจริงเนี่ยหกร้อย diamond เนี่ยค่อนข้างแพงมากๆเลยนะครับ แต่ต้องรอดูอีกทีว่าการหา diamond ตอนเปิดจริงเนี่ยจะ ยากหรือไม่ยากก็ต้องรอดูอีกทีนะครับเนี่ยพอเราอัพเนี่ยเลเวลสามเนี่ยมันก็ได้เห็นปะ ได้ทีละห้าหมื่นสองครั้งก็เป็นแสนหนึ่งแล้วนะครับเนี่ยค่อนข้างคุ้มมากพอเราเลเวลสูงไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะให้เยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้ค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะเพื่อนๆนะครับหัวข้อต่อมาหัวข้อที่สองครับผมอย่าใช้น้ำยายีนธาตุ ในของหมูในช่วงต้นเกมนั่นเองนะครับก็คือตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู นี่เลย ยังไม่ควรใช้นะครับยังไม่ควรใช้ในช่วงต้นเกมนะครับผมแนะนำรอให้หมูเรามีดาวที่สูงขึ้นดีกว่าอย่างเช่นเราเอาสักสี่ดาวก็ได้หรือว่าห้าดาวตอนนี้หมูมันตันเลยดาวที่ห้าดาวนั่นเอง ผมคิดว่าห้าดาวเนี่ยมันอาจจะยากมากๆเลยนะครับ อาจจะใช้สี่ดาวไปก่อนไหมแล้วก็เอาตัวนี้มาใช้ในตอนที่แบบว่าเราไม่มีเพชรเหลือแล้วนะครับตัวนี้ควรใช้ตอนที่ ดาวเลเวลสูงแล้วก็เพชรเราไม่เหลือแล้ว diamond เราไม่เหลือแล้วนะครับเพราะว่าตัวน้ำยายีนตัวเนี้ยมันจะเพิ่ม ดาวที่สูงขึ้นนะครับแต่บางทีก็ไม่ได้ก็มีนะมันก็ บางที บางทีมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะครับก็คือน้ำยายีนอัลฟานั่นเองตัวเนี้ยสำคัญมากๆตัวนี้นะครับสำคัญที่สุดในการแบบเพิ่มระดับดาวของหมูนั่นเองนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับตัวสี่ตัวนี้ยังไม่สำคัญในช่วงต้นเกมนั่นเองนะครับยังไม่แนะนำให้ทำในช่วงที่ดาวเลเวลหนึ่ง สองอะไรเงี้ยไม่ค่อยคุ้มนะครับตัวนี้จะดีที่สุดนะครับสำหรับไอตัว น้ำยายีนอัลฟานั่นเองนะครับผมหัวข้อที่สามครับผมอย่าใช้เพชร diamond มั่วๆในร้านค้านั่นเองนะครับอ่ะเมื่อกี้ก็เปิดไปแล้วปิดทำไมก็ไม่รู้ <laughs> นะครับนี่ก็เลยให้ดูด้วยนะครับว่ามันไม่ควรใช้มั่วนะครับอย่างเช่นน้ำยาเร่งคลอดเนี่ย ผมว่าน้ำยาเร่งคลอดยังไม่จำเป็นสำหรับการซื้อมากมายขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเนื่องจากน้ำยาเร่งคลอดเนี่ยเราได้จากการอัพเลเวลถูกไหมก็ตัวนี้ค่อนข้างสำคัญในการไว้ที่หลังสุดเลยผมว่าไม่ควรซื้อด้วยซ้ำนะครับสำหรับน้ำยาเร่งคลอดก็ต้องดูดีๆนะเนี่ยไม่ควรใช้เลยนะครับอย่างเช่นพวกนี้ถ้าคุณไม่ได้เป็นสายเติมจริงๆอ่ะผมว่าไม่ควรใช้ครับ เดี๋ยวมันจะมี Battle Pass เข้ามาด้วยนะ Battle Pass เนี่ยผมว่าเป็นตัวสำคัญที่ควรซื้อทุกคนเลยนะครับถ้าจะเล่นหมูจริงจังนะหรือว่าไม่เล่นจริงจังก็ได้ในช่วงต้นๆเนี่ยควรซื้อครับ Battle Pass เนี่ย ราคามันผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่มันจะมีบอกตรงเนี้ย อ่าถ้าเราจะดูข้อมูลอะไรต่างๆเราสามารถมาดูตรงนี้ได้เลยนะ คู่มือการเล่นนั่นเองนะครับมันจะมี Battle Pass ด้วย ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะมีขึ้นบอกอยู่นะครับ Battle Pass เนี่ย อืมเนี่ยใครไม่รู้อะไรก็สามารถมาดูตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ Battle Pass นี่ก็เขาจะมีบอกนี่เราก็กดดูได้เลยนะครับนี่เขาจะบอกสอนวิธีต่างๆตรงนี้คู่มือได้เลยซึ่งไม่ต้องมารอดูคลิปผมก็ได้นะครับตรงเนี้ยก็คือมันจะมีบอกทุกอย่างเลยเนี่ยเห็นไหมตรงนี้เดี๋ยวผมรอดูปุ๊บ มันจะมีราคาบอกอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวดูก่อนมีปะวะ เหมือนผมเคยเห็นอยู่ อาจจะไปเห็นใน Discord นั่นแหละ เผลอๆไม่ได้เห็นในนี้หรอก เห็นมีราคาบอกอยู่ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะ เออ ไม่น่าจะแพงมากเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะ มันราคาไม่แพงมาก Battle Pass เนี่ยควร ควรแบบที่จะซื้อทุกคนนะ อืม ถ้าจะเล่นจริงจังนะครับ หัวข้อที่สี่ครับผม อัพคอกหมูเพื่อเก็บหมูดีๆไว้บ้างนะครับเพื่อนๆ ก็คือเมื่อเพื่อนๆเนี่ยเจอหมูที่ถูกใจนะครับ อย่างเช่น อ่า หมูตัวนี้แล้วกัน อ่ะ แล้วแบบเร่งโตมาแล้วอ่ะ สมมุติเป็นหมูตัวเมียแล้วกัน เร่งโตมาแล้วอ่ะ แล้วเห็นค่า skill มันดีมากเลยอ่ะ ผมว่าควรเก็บไว้นะ เออ เรื่อง skill เนี่ยควรดูไว้บ้างนะเพื่อนๆ เพราะว่าหมูแต่ละ skill เนี่ย เอ้ย หมูแต่ละตัวเนี่ย skill skill ที่สองเนี่ย มันจะเป็นการสุ่มนะครับ มันจะไม่ได้แบบว่า เฮ้ย เหมือนกันทุกตัวนะเพื่อนๆ ย้ำไว้ก่อนว่าไม่เหมือนกันทุกตัวนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยสำคัญอย่างมากเพื่อนๆ ไอ้ตรงเนี้ยผมอาจจะยังไม่ได้ลงลึกมากนะ เรื่องของ skill ของหมูอะไรต่างๆนะครับ ก็อาจจะบอกไว้คร่าวๆก่อนว่าก่อนที่จะขายหรือก่อนที่จะ อะไรต่างๆอ่ะ ก็ดูก่อนแล้วกันนะครับ ให้ดีๆก่อนว่าหมูตัวเนี้ยแม่ง status ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเรื่องของการอัพ skill ของหมูเนี่ยผมยังไม่ลงลึกแล้วกัน เพราะว่าบางคนเนี่ยก็ยังใช้หมูหนึ่งดาวในการเล่น พี วี พี นะครับ อืม บางคนก็ไปเล่นกัน อาจจะเป็นการอัพค่าที่น้อยกว่า เท่า เท่าที่ผมไปเห็นนะ เป็นการอัพค่า อ่า skill ที่น้อยกว่าของตัวหมูสูงๆ ผมไม่แน่ใจว่าช่วงแรกๆเนี่ย อันนี้ก็คือยังไม่ทำคลิปออกมานะ ก็คือยังยังไม่แน่ใจว่าหมูหนึ่งดาวเนี่ยยังจะมีความเก่งมากกว่าสี่ดาวหรือเปล่า หรือห้าดาวมากกว่าหรือเปล่า เพราะว่าเนื่องจากการอัพค่าของมันเนี่ย อัพ skill เนี่ย ให้แรงยิ่งขึ้นเนี่ย มันชิ้นส่วนในการอัพอะน้อยกว่า ก็คือในการอัพเนี่ยน้อยกว่า แล้วพอเลเวลสองเลเวลสามมันค่อนข้างที่จะดีมากๆ อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูนิดหน่อยแล้วกันนะ นิดนิดหน่อยหน่อยนี่นะครับ นี่การอัพขั้นเห็นปะเนี่ยจากหนึ่งร้อยสิบเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้าเนี่ยเห็นปะอันนี้อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็เพิ่มมาตั้ง เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าหนึ่งดาวเนี่ยถือว่าเยอะแล้วสำหรับผมนะ หัวข้อที่ห้าครับผม การผสมพันธุ์ของหมูตัวผู้ของเพื่อน และเราผสมได้เพียงแค่สิบครั้งเท่านั้นนะเพื่อนๆ ก็คือสมมุติเรามีหมูตัวเมีย เราจะผสมกับเพื่อนเนี่ย ซึ่งเพื่อนเนี่ย ก็จะมีให้เราผสมถูกไหมอ่ะให้เราเข้าใจกันก่อนอันนี้หลายคนงงนะครับเพื่อนๆ มันจะมีดาวอยู่บนหัวของหมูถูกไหมนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนเพื่อนเราเนี่ยมีหมูที่สองดาวทั้งหมดเราจะผสมพันธุ์ไม่ได้เลยนะเพื่อนๆ ย้ำไว้ก่อนนะครับ ว่าเราไม่สามารถผสมพันธุ์ข้ามดาวได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้สำคัญอย่างโคตรๆนะครับ เผื่อใครไม่รู้นะครับ ไม่สามารถผสมพันธุ์ข้ามดาวได้นะครับ แล้วก็ การผสมพันธุ์เนี่ยหมูของเพื่อนเนี่ยที่เป็นตัวผู้เนี่ยอย่างตัวเนี้ยที่เรามีตัวผู้ของเราเนี่ย มันก็จะมีเขียนข้างล่างว่าการผสมพันธุ์เนี่ย จำนวนสิบครั้ง ซึ่งยังไม่มีใครมาผสมของผม ในสิบครั้งนี้ ถ้ามีคนผสมแล้ว มันจะลดลงไปเรื่อยๆ ซึ่ง ถ้าผสมลงลงไปเนี่ยเหลือศูนย์เนี่ย เพื่อนเราจะไม่สามารถกด ผสมและกดหาหมูตัวนี้ได้อีกเลยนั่นเองนะครับ ก็ อันนี้ก็ต้องเป็นการเล่นกับเพื่อนหน่อยนะครับ ก็แบบบอกเพื่อนหน่อยเพื่อนผสมหมูตัวผู้มาไว้ให้ในคอกหน่อยอะไรเงี้ย อะไรเงี้ย หรือว่าเป็นการหาเพื่อนนะครับ ในการหาเพื่อนนะครับเข้ามาด้วยนะครับ อืม ตรงนี้นะครับ หาเพื่อนมาผสมก็คือเป็นการเล่นกันแบบให้มันสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ ก็หยิบมาทั้งหมด ห้า หัวข้อนะครับ อาจจะมีจุดตรงอื่นอีกนะครับ อย่างเช่นกิจกรรม หรือว่าอะไรต่างอื่นๆที่ยังไม่ควรพลาดเนี่ย มันก็ยังมีอีกที่ผมยังไม่ได้ทำออกมา ซึ่ง ต้องรอเปิดจริงนะครับ ตรงนี้เพราะว่ากิจกรรมมันยังไม่ขึ้นนั่นเองนะครับ ยังไม่ได้ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะ ส่วนกิจกรรมชวนเพื่อนเนี่ยก็ควรทำนะ อืม ตรงนี้ก็ควรทำแต่ต้องรอเปิดจริงก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้ยังไม่ต้องรีบทำมาก เพราะว่าผมว่าสำคัญที่สุดคือตอนเปิดจริงนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคประมาณนี้เนาะ ก็ ห้า หัวข้อนะครับ ที่ไม่ควรพลาดผมว่าก็ ห้า หัวข้อนี้ก็สำคัญมากๆแล้วล่ะ โอเค ทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดตรงไหนก็ต้องกราบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับผม
You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can.